สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวประเทศไทย สองสี่เจ็ด นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่ากังวลใจมากค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดน ที่มีทหารของเราได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนใหญ่ที่ข้ามมาตกในฝั่งไทย เรื่องนี้มีเงื่อนงำหลายอย่างที่น่าสงสัยมากๆ วันนี้เราเลยได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านความขัดแย้งระหว่างประเทศมาช่วยวิเคราะห์ให้เราฟังกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านพิธีกรและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันเป็นอุบัติเหตุจริง ๆ หรือว่ามีความตั้งใจบางอย่างซ่อนอยู่กันแน่ เพราะว่าคำชี้แจงจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ฟังดูแล้วมันมันสับสนเหลือเกินนะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม เรื่องนี้พอเอาข้อมูลมาวางเรียงกันจะเห็นอะไรที่เอ่อไม่ชอบมาพากลอยู่หลายจุดเลยครับ
ค่ะ
คำถามสำคัญที่สุดก็คือ เหตุการณ์ที่ทำให้ทหารไทยเราต้องบาดเจ็บสาหัสเนี่ย เป็นอุบัติเหตุจริง ๆ หรือว่าเป็นการกระทำที่ อืมมีเจตนาอื่นแอบแฝง
เรามาเริ่มกันที่จุดแรกที่ฟังดูแปลกที่สุดเลยนะคะ ก็คือคำชี้แจงจากฝั่งโน้นที่ออกมาสองครั้งแล้วไม่เหมือนกันเลย
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยตามข่าวบอกว่าผู้บัญชาการหน่วยทหารของเขาโทรมาแจ้งเรา บอกว่าเกิดจากทหารนายหนึ่งมีอาการมึนเมา
ครับมึนเมา
แล้วก็เลยทำปืนลั่น โดยที่ไม่ได้ตั้งใจคือฟังดูเหมือนเป็นความผิดพลาดของคนคนเดียว
ซึ่งซึ่งถ้ามีแค่คำอธิบายนี้อย่างเดียวมันก็ยังพอจะเอ่อพอจะฟังได้นะครับว่าเป็นอุบัติเหตุได้
แต่ปัญหามันเกิดตรงนี้แหละค่ะ คือมันมีคำชี้แจงครั้งที่สองตามมา
ใช่ครับ
คราวนี้มาจากโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขาเลย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเป็นทางการกว่ามาก
ครับผม
กลับบอกว่าเหตุการณ์เกิดจากการเข้าไปเคลียร์พื้นที่ แล้วกองขยะมันระเบิด
คนละเรื่องเลยนะครับ
คนละเรื่องกันเลยจริง ๆ ค่ะ จากทหารเมาทำปืนลั่น กลายเป็นกองขยะระเบิดไปได้ การที่หน่วยงานระดับประเทศให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันเองแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ในทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ นี่คือสัญญาณที่ที่ไม่ดีเลย มันบ่งบอกถึงความผิดปกติอย่างรุนแรงมาก อย่างน้อยที่สุดเลยนะก็คือการสื่อสารภายในองค์กรของเขามีปัญหาอย่างหนัก
อืม
แต่ในกรณีที่แย่กว่านั้นน่ะมันอาจจะเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อปกปิดความจริงบางอย่างที่เขาไม่อยากให้เรารู้
อ๋อ
การที่คำอธิบายมันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนี้ มันทำลายความน่าเชื่อถือของคำชี้แจงทั้งหมดไปเลยครับ แล้วก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามกลับไปว่า แล้วเรื่องจริงมันคืออะไรกันแน่
แน่นอนเลยค่ะ แล้วความรู้สึกสงสัยแบบนี้ มันไม่ได้อยู่แค่ในกลุ่มนักวิเคราะห์อย่างเราๆนะคะ แต่มันส่งตรงไปถึงคนที่อยู่หน้างานจริง ๆ เลย
ครับ
ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยมีโพสต์จากสิบเอกนิติธรรมศรีคำแสง ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บโดยตรงจากเหตุการณ์นี้เลย เขาเขียนข้อความที่ทรงพลังมากนะคะว่า มันเสนอมาเราก็ต้องสนองมัน รอบนี้เอาให้มันจบสักที
โอ้โห
อ่านแล้วรู้สึกได้ถึงความอัดอั้น ความอดทนที่มันมันสิ้นสุดลงแล้วนะคะ
เป็นความรู้สึกที่จริงแท้มากๆครับ เพราะมันมาจากคนที่เอ่อเอาชีวิตเข้าแลกโดยตรงเลย แล้วมุมมองของคนที่อยู่หน้างานนี่แหละครับ ที่มักจะมองข้ามเรื่องพิธีรีตองทางการทูตไป แล้วมองไปที่ความเป็นจริงในสนามรบ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็ไปในทิศทางเดียวกับที่อดีตทหารพรานกรกฎเกตแก้ว เขาได้วิเคราะห์เอาไว้เลย เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อเด็ดขาดว่าเป็นอุบัติเหตุ
การที่คนมีประสบการณ์ตรงแบบเขาพูดอย่างนี้ มันน่าจะต้องมีเหตุผลทางเทคนิคการทหารมารองรับด้วยใช่ไหมคะ คือปืนคอหรือที่เราเรียกกันว่าปืนครกเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะลั่นกันได้ง่ายๆเหมือนในหนังแอคชั่น
เทียบกันไม่ได้เลยครับ ปืนครกนี่เป็นอาวุธที่ต้องใช้ความตั้งใจและมีขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆในการยิง ไม่เหมือนปืนพกนะครับ ที่เผลอกำด้ามแน่น ๆ แล้วมันจะลั่นได้
เออค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ การจะยิงปืนครกหนึ่งนัดเนี่ย อย่างแรกเลยต้องตั้งฐานปืนให้มั่นคงบนพื้นดินก่อน จากนั้นต้องใช้เครื่องมือเล็งเพื่อคำนวณมุมยิง ทิศทาง ต้องคำนวณระยะทาง ทุกอย่างเป็นคณิตศาสตร์หมดเลยครับ
โห แค่ฟังก็ดูซับซ้อนแล้วนะคะ
ครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายคือต้องปลดเซฟ แล้วถึงจะหย่อนลูกกระสุนลงไปในลำกล้อง เพื่อให้มันยิงออกไป
คนที่อยู่ในอาการมึนเมาอย่างที่เขาอ้างในตอนแรกเนี่ย ไม่น่าจะทำขั้นตอนทั้งหมดนี้ได้สำเร็จนะคะ
เป็นไปได้ยากมากครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยิงให้กระสุนมันข้ามชายแดนมาตกตรงฐานทหารของเราพอดีเป๊ะเลย
ถูกต้องครับ ถ้าคนเมายิงจริง ๆ แบบมั่วๆเลยนะ โอกาสที่ลูกกระสุนจะไปตกกลางป่า ตกในทุ่งนาหรือที่ไหนสักแห่งที่มันไม่ใช่เป้าหมายเนี่ย มันสูงกว่าเยอะมาก
อืม
แต่นี่มันมาตกในพิกัดที่มีความสำคัญทางยุทธวิธีพอดีเลย ความแม่นยำระดับนี้มันชี้ไปในทางเดียวกับที่อดีตทหารพรานท่านนั้นวิเคราะห์ไว้เลยครับ ว่านี่น่าจะเป็นการยิงเช็คแนว หรือยิงเช็คพิกัดมากกว่า
คำว่ายิงเช็คแนวนี่ มันหมายความว่ายังไงคะ มันไม่ใช่แค่การยิงพลาด แต่เหมือนเป็นการจงใจ เอ่อโยนหินถามทางเพื่อดูว่าเราจะตอบสนองยังไงกลับไปแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ความหมายคือแบบนั้นเลย มันคือการยิงเพื่อทดสอบ ยิงเพื่อยืนยันว่าพิกัดที่เขามีข้อมูลอยู่นั้นน่ะ มีกำลังพลของเราอยู่จริงไหม มีความพร้อมแค่ไหน และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการทดสอบการตอบสนองของเรา
อ๋อ
ว่าเมื่อเราถูกโจมตีก่อน เราจะนิ่งเฉย หรือเราจะยิงโต้ตอบกลับไปทันที มันคือการเก็บข้อมูลเพื่อประเมินท่าทีของเราในสนามจริงเลยครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันน่ากลัวกว่าอุบัติเหตุเยอะเลยนะคะ เพราะมันหมายความว่านี่คือการกระทำที่ผ่านการคิด การวางแผนมาแล้ว
ครับ
แล้วมันก็โยงไปถึงอีกประเด็นที่น่ากังวลมากๆ คือเรื่องการตอบโต้ของเรา
ใช่ครับ นี่เป็นจุดที่ซับซ้อนมาก ตามหลักการปะทะสากลหรือที่เรียกว่า rules of engagement เนี่ยนะครับ เมื่อเราถูกยิงเข้าใส่ก่อน ทหารที่อยู่ในพื้นที่นั้นมีสิทธิ์ที่ยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตัวได้ทันที
คือยิงสวนกลับไปได้เลย
ได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องรอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาที่อยู่ไกลออกไป เพราะสถานการณ์หน้างานมันเปลี่ยนเร็วมาก การรอนี่อาจจะหมายถึงชีวิตได้เลย
แต่ในเหตุการณ์นี้เรากลับเลือกที่จะเงียบ ซึ่งการนิ่งเฉยของเรามันก็เหมือนเป็นการส่งสารอย่างหนึ่งออกไปเหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การไม่ตอบโต้มันถูกตีความได้หลายอย่างมาก ฝ่ายหนึ่งอาจจะมองว่าเราใช้ความอดทนอดกลั้นเพื่อไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายซึ่งก็เป็นแนวทางในการสู้ที่ดี
ค่ะ
แต่ในมุมของฝ่ายตรงข้ามที่กำลังทดสอบเราอยู่ เขาอาจจะตีความว่าเราอ่อนแอ ไม่กล้าสู้ หรือไม่มีความพร้อมในการตอบโต้
ซึ่งการตีความแบบหลังเนี่ยอันตรายมาก
อันตรายมากครับ เพราะมันอาจจะทำให้เขากล้าที่จะยั่วยุในระดับที่รุนแรงขึ้นในครั้งต่อๆไปได้
เป็นสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจจริง ๆ นะคะ แล้วระหว่างที่เรากำลังคุยเรื่องที่มันซับซ้อนอยู่นี้ ในข้อมูลที่เรามีก็มีมุมมองหนึ่งที่ทรงพลังแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดเลย มาจากแม่ค้าที่ชื่อเจ๊เอ๋หัวกบค่ะ
ครับผม
เธอทำอาหารส่งให้ทหารที่ชายแดนเป็นประจำเลย มุมมองของคนธรรมดาที่อยู่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์แบบนี้มักจะ อืมเฉียบคมเสมอเลยครับ เพราะมันมาจากสามัญสำนึกล้วนๆ เฉียบคมมากจริง ๆ ค่ะ เจ๊เอ๋เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะคะว่า ขนาดฉันเป็นแม่ค้า เวลาจะปิดร้าน ยังต้องล้างหม้อ ล้างกระทะปิดเตาแก๊สให้เรียบร้อย
ครับ
และเธอก็ตั้งคำถามกลับมาว่า แล้วนี่เป็นทหารจะเลิกยิงกันทำไมถึงไม่เอาลูกกระสุนออกจากลำกล้อง ปล่อยค้างไว้จนมันลั่นได้ยังไง มันไม่สมเหตุสมผลเลย
โอ้โห เป็นตรรกะที่สมบูรณ์แบบมากครับ
ใช่ไหมคะ
สิ่งที่เจเอพูดถึงเนี่ย ในภาษาทหารเราเรียกว่าการเคลียร์อาวุธครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนพื้นฐานที่สุดด้านความปลอดภัยเลย เมื่อจบภารกิจหรือยิงเสร็จ ต้องเคลียร์อาวุธ ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีกระสุนค้างอยู่ การทิ้งลูกปืนครกคาลำกล้องไว้นี่เป็นเรื่องที่เอ่อผิดวินัยอย่างร้ายแรงมาก แทบไม่เคยเกิดขึ้นเลยในกองทัพที่มีมาตรฐานครับ
อืม
สามัญสำนึกของ เจ เอ เลยชี้ให้เห็นความผิดปกติของเรื่องนี้ได้ตรงจุดที่สุดเลย
เธอยังพูดทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจด้วยนะคะว่า ถึงฉันจะจบแค่ป หก แต่ฉันก็คิดเรื่องนี้ได้
ครับ
มันสะท้อนว่าเรื่องนี้มันผิดปกติมากจนใครๆก็มองออก แล้วเธอก็ยังพูดถึงความรู้สึกของคนในพื้นที่ด้วย ที่มองว่าชีวิตทหารที่ปกป้องประเทศอยู่ดูเหมือนจะไม่มีค่าไม่ได้รับสิทธิ์แม้แต่จะปกป้องตัวเอง
นั่นคือเสียงสะท้อนความอึดอัดใจของประชาชนเลยครับ ที่เห็นคนที่เสียสละอยู่แนวหน้า แต่กลับดูเหมือนถูกมัดมือมัดเท้าเอาไว้ด้วยนโยบายบางอย่าง มันทำให้เห็นว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบในวงกว้างกว่าแค่เรื่องการทหารแล้ว แต่มันเป็นเรื่องของขวัญและกำลังใจของคนทั้งชาติด้วย
พอเอาทุกอย่างมาต่อกัน ทั้งคำชี้แจงที่ขัดกันเอง การวิเคราะห์ทางเทคนิคที่บอกว่ามันลั่นเองไม่ได้ แล้วก็สามัญสำนึกของชาวบ้าน ทุกอย่างมันชี้ไปในทางเดียวกันหมดเลยค่ะ ว่านี่น่าจะเป็นความตั้งใจมากกว่าอุบัติเหตุ
ครับ
ทีนี้คำถามที่ใหญ่กว่าก็คือ ถ้าตั้งใจทำแล้วเขาทำไปเพื่ออะไรคะ
นั่นคือคำถามสำคัญเลยครับ ซึ่งแหล่งข่าวหลายแห่งก็ตั้งข้อสังเกตไปในทิศทางเดียวกันว่า เราอาจจะต้องมองไปที่สถานการณ์การเมืองภายในของประเทศเพื่อนบ้านเขาเอง สิ่งที่เราอาจจะกำลังเห็นอยู่ คือสิ่งที่เรียกว่า การสร้างวิกฤตการณ์นอกประเทศ เพื่อกลบปัญหาภายในประเทศ
หมายความว่า ผู้นำของเขาอาจจะกำลังมีปัญหาในบ้านตัวเองอยู่ ก็เลยต้องหาเรื่องนอกบ้านเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ มันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่คลาสสิกมาก เมื่อไหร่ที่คะแนนนิยมตกต่ำหรือมีปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้า การสร้างความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ ตามชายแดนเนี่ยจะช่วยปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมาได้
อ๋อ
ทำให้คนในชาติหันมาสนใจศัตรูภายนอก ลืมปัญหาปากท้องหรือความไม่พอใจผู้นำไปชั่วคราว แล้วก็กลับมารวมตัวกันสนับสนุนรัฐบาลเพื่อความมั่นคงของชาติ
เป็นเกมการเมืองที่อันตรายมากเลยนะคะ เพราะใช้ชีวิตของทหารมาเป็นเครื่องมือ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ความกังวลของหลายๆฝ่ายที่ว่าอาจจะเกิดการปะทะกันรุนแรงเป็นรอบที่สามขึ้นมาจริงๆเนี่ยดูมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับ เพราะเมื่อมีการยั่วยุครั้งแรกแล้วมันได้ผล คือฝ่ายเรานิ่งเฉย มันก็เหมือนการเป็นการเปิดไฟเขียวให้มีการยกระดับในครั้งต่อไปได้ อนาคตจากนี้ไปจึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้กำหนดนโยบายของเราแล้วล่ะครับ ว่าจะใช้แนวทางไหนในการรับมือ จะทำยังไงเพื่อรักษาสมดุลระหว่างการหลีกเลี่ยงสงคราม กับการปกป้องเกียรติภูมิและชีวิตของกำลังพลของเรา
สรุปแล้วจากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดที่เรามีในวันนี้ จากเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดาธรรมดา มันได้เผยให้เราเห็นภาพที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก เราเห็นคำชี้แจงที่เต็มไปด้วยพิรุธ เราเห็นการวิเคราะห์ทางเทคนิคที่หักล้างคำว่าปืนลั่น แล้วเราก็ได้ยินเสียงสะท้อนจากสามัญสำนึกที่ชี้ว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลย
ครับ
ทั้งหมดนี้ประกอบกันขึ้นมาเป็นข้อสันนิษฐานที่มีน้ำหนักมากว่านี่อาจเป็นการกระทำโดยเจตนาเพื่อทดสอบท่าทีของเรา ซึ่งอาจจะมีแรงจูงใจมาจากการเมืองภายในของประเทศเพื่อนบ้านเอง
ใช่ครับ เรื่องราวตามแนวชายแดนมันมีหลายมิติซ้อนกันอยู่เสมอ และเราต้องมองให้ลึกกว่าแค่ข่าวสั้นๆ ที่รายงานออกมา
ขอบคุณสำหรับบทวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งและเข้าใจง่ายมากในวันนี้นะคะ
ยินดีครับ
ก่อนที่เราจะจบกันไปวันนี้มีอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจที่ผุดขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกันอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ท่านผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ ว่ามาเลยครับ
เมื่อการกระทำของฝ่ายตรงข้ามมันชัดเจนว่าเป็นการทดสอบ แต่การตอบสนองของเรากลับเต็มไปด้วยความลังเล มันก็น่าคิดนะคะว่าในระยะยาวแล้วการแสดงความอดทนอดกลั้นแบบนี้ จะนำไปสู่สันติภาพที่แท้จริง หรือจะกลายเป็นการส่งสัญญาณที่ผิดๆที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่กว่าเดิมในอนาคต
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งนะคะ
ยินดีเสมอครับ
และขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามข่าวประเทศไทย สองสี่เจ็ด ค่ะ หากชื่นชอบเนื้อหาของเราในวันนี้ ฝากรบกวนช่วยกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ